โอ้ย
ถ้อยเพาะบ่กลับ สบายดีเด้อพี่น้องมาขุดลมมานี่บ่เขียวบ่สบาย
โอ้พัก
มันพักบ่ได้มันเฮ็ดมันแล้ว
โอ้เจ็บแผลเจ็บอ่ะ ลูกไปจับซอย พักก่อน โอ้ เอ๊ะ
อย่าสุหุดเลยลูก
โอ้เห็นบอลไหมเนี่ย
ไม่มันท่านละนั้นได้นี่
โอ้ยเจ็บทีเดียว พักก่อนพักก่อน
เอาอยู่เทิงอยู่เทิงมานี่อยู่คอ
โอ้ย
คนก็ฮ้องโอ้ยโอ้ยปากกระเทยนี่
โอ้ย เจ็บแผล โอ้ยพักก่อน
โอ้ย ปิดทางนี้แต่คอนี่
โอ้ยค่อยๆเลยเฮ้ย
จับค่อยๆเลยนี่
โอ้ยเจ็บแผลทีดิ
แต่การบูนพี่น้องเลย
โอ้
ห้องปัดตุ๊ดอยู่นี่
โอ้ย
ใส่การบูนแล้วก็ขูดให้ลมออก เจ็บหัวปวดหลัง เป็นไข้เมื่อคืนนี้ คำต้องการเอจะขูดลม ขูดลมแล้วก็เป็นอันนี้แหละ
เจ็บ โอ้ย พักก่อนพักก่อน
<laughs> มันพักบ่ได้
พักอะไรก็เปลี่ยนหมดไหม
เออเผาเห็บเผาแล้วบอกออกลมออกหมดเลยเป็นละเศร้าเลย หนาวออกมานอนกลางเจงเนาะ
มันบ่ตายน้ำแดดหรอกสิตายน้ำมันนี่ได้นี่บ่ตายน้ำไข่หรอกนี่ข่อยนี่ ตายอยู่ขูดข่อยอยู่นี่ โอ้ยเจ็บสิดิ โอ้เจ็บพอพอพอโอ้โทษแหละตายก็ยากไป
ไม่ใช่ เดี๋ยวมาเนี่ย
มากูจะขูดเองวะ โอ้ยเจ็บ โอ้ย เอ๊ะพอแล้วเฮ้ย ได้แล้ว
อ้าว ถูกหำ มีกล้อง
โอ้ย จะลองขวกขวกขวกเว้ย สมขูดนั่งงัวนั่งควาย โอ้ จนแดง
ทางหลังแห่งแดงก็นี่พะเอ้ยทางหลัง
โอ้ตายแล้วกูเบ้ยโคตร
มันเจ็บกระดูกอันนี้ ที่ใช่กระดูกมันเจ็บแห้งนี่กระดูกนี่ใช่บ่มีกระดูกนี่
เออ เออเอามุ้ยเอากระดูกดิ
เอ๊ะ เอาพี่
ตายแล้ว
แท้บ่มีกระดูกพี่
แต่ปัญญาอ่อนอะไรเนาะ ตั้งบุญมีความอดทนนะเกิดมาเป็นคนนี่ บิดออกมือ
โอ้ย
ก็เป็นบ้าแห้งเนาะเขียวเนาะตัวอยากเศร้าอยู่บ่เดี๋ยวนี้ฮะ
ผม มันเจ็บ
โย่
ขูดชั่วชั่วชั่วคือสิ ขูดบ้านมันเจ็บเลยกระดูกมันต่ำกันอยู่
เอาแบบนี้บ่
โอ้ยเจ็บเอง
ทั้งอ่อนแอโอ้
เอายาใส่เนี่ยยาใส่เนี่ยมันเจ็บ
ยากระเบิดกระปุกเลยดีนี่
ค่อยค่อย เสียพอหัวใจผู้
เออ หัวใจมันจะแตกสลายตอนนี้แหละ
เอาลงเอาลงนะฮะเอาพุ่นลงนะฮะ
อย่ามา ตุ้มตุ้มห่มตุ้ม
ให้เบิ่งก่อน
โอ้ยอยากสิเบิ่งให้หยัง
เจ็บ
เป็นป้ามเป็นป้ามอยู่ <laughs> เออเบิ่งก็เบิ่งละเบิ่งโคตัวนี้ นั่งดีๆ
มันเจ็บ
นั่งดีๆเด้อ บิดก็โคตรเอวอ่อน
เอายาใส่ดิ
ใส่อยู่ได้ยากอะ ใส่บ่เบิ่งบ่ อ้าวค่อยๆเลยค่อย
มาขอเฮ็ดเองขอเฮ็ดเองมา
ค่อย
โอ้สีแค่นี้นี่บ่เจ็บ
เออมันก็บ่โผล่จะเทื่อแล้วลมมันก็บ่เทื่อแล้ว โผล่
คมจนุบ
โผล่
โอ้นะดิ ผมมันก็บ่เจ็บเลยแนวนี้ เอาขึ้นมาอีกไหมนะ
เดี๋ยวนี้แม่ให้ดิ มามามาสัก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 สะ
โอ้ ได้นะนี่จุดแสบเลยนี่ พอแล้วเฮ้ยพอแล้วก็ยาข่อยเศร้า ข่อยสิเศร้าอะไรนี่เศร้าแล้วข่อยเศร้าแล้ว
มาคอ
โอ้ว่าเศร้านี่ยังเอาคออีกอยู่
คนจีนแล้วเขาก็มามักเห็ดเลย
ก็คือคนไทยเนาะ
เอออดได้เหรอให้สิอ่อนเอ
โอ้พอแล้วพอแล้ว ตาจนออกเลยนี่ เล็บมือบ่จะแทงข่อยนี่
เล็บมือใช่ไหมแม่นเล็บมือ มันเหรียญ <laughs> สับเดียวคนป่าแล้ว <laughs> เป็นไข้มือเดียวก็เทกกระดอ ได้ผัวด้วยเด้
<laughs>
กระดิกกระโดน
เจ็บแต่ได้บางนี่ได้เอ้ย มันเป็นกระดูกเลยซะ
เออก็เงยขึ้นคอเงยขึ้นเออจอกคอนี่
โอ้โห ตายเลย
<laughs> โอ้ย <laughs> เออ ตั้งสติแล้วอดเอา ค่อยๆชุดเลยนี่
<laughs> พอแล้ว
เงยขึ้น โอ้
มาขอเฮ็ดเองมา
<laughs> เฮ้ยมันก็มาทึกเลย
ตือของมีความรู้สึก
<laughs> โอ้ กระดิกกระโด
นั่นนี่แค่นี้
โอ้ยแล้วมันคุ้มเลย
ไหน
มามามามันไปให้แดงมาด่างซ้ำนี่
โอ้มันเจ็บแต่นอนมันเป็นข้อเนาะโอ้
<laughs> อันนี้ ลมมันก็บอกเคี้ยวมันก็เศร้าเทื่อละไข่ค่ะ
พอแล้วพอแล้วมันเศร้าเดี๋ยวนี้ค่อยเศร้าเดี๋ยวนี้
<laughs> เศร้าตาย <laughs> ยังหน่อย
เอาบนไม้เจ้ย
นะคือบุกดออก การบูนก็เบิดกับนะ <laughs>
โอ้เจ็บ
เมื่ออย่างหัวยังหัวท่าทาง
โอ้
เบิ่งนี่โอ้ยเนาะ
พอแล้ว
บ่ก็เป็นไข้อยู่บ่ซ้ำนี้
พอเลยเฮ้ยค่อยเศร้าเลย
<laughs>
เศร้าเลย
ปิดมาข้างหลังอัน
เศร้าเลยนะนี่นะ
มันบ่ได้เศร้าดอก มันทำปัญญาดกนี่แหละ
ส่ำนี้แน่ๆนี่
บ่ได้ซ้ำดอก
<laughs> บ่ได้สัก
มันก็บ่ออกมันก็บ่แดงมันลมบ่บ่
โอ้เจ็บมากเลย โอ้ยเปลี่ยนมาใหม่จะถอนบ่บอกเท่าใดก็เอาจวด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 อยู่ ถึกขูดพวกขูดได้ผู้ถือขูดที่มันสิตายเลยนี่ <laughs> บ่ทันแล้วบ่นี่
ยัง
โอ้ยพอแล้ว ฉันเจ็บตัวนี้ โอ้ย โอ้ย พอได้พอได้
อ้าวเกี่ยวมามันแล้วนี่จะได้กันแล้วแล้วนี่
นี่จักอันนี่นี่
อีกสามอัน
ผู้สามอันผู้ตายเลย
เขาบ่พูดเบิดก็ล่มบ่เบิดมันก็ ไข่นักตกโตนี่นะ
โอ้ยพอได้พอได้
มานี่
ผู้ เอามันใหม่อีกแล้ว
อ้าว
<laughs> พอเลยเฮ้ย <laughs> อุ้ย เจ็บพอดี
เขาบ่มีความอดทนเลยนะ
อดได้อดจนแล้วบ่ได้นี่
อดแล้วจากโอยจากอ้าว
พอได้พอได้ มันแสบเลย